สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้มาพบกับบรรยากาศนะฮะในสวนป่าที่ปลูกไม้ป่าที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเขาเรียกว่าสมอพิเภกนะครับเพื่อนๆสมอพิเภกของเราก็สูงนะอายุประมาณ 19 ปีแล้วออกผลผลิตแล้วนะครับตอนนี้ ก็เป็นไม้เนื้อแข็งไม้อย่างหนึ่งนะฮะที่มีคุณสมบัตินะใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับลำต้นก็ ประมาณนี้นะครับมีอายุประมาณ 19 ปีนะฮะลำต้นเขานี่ทำเป็น เนื้อไม้ได้ครับ ต้นสมอพิเภกเนี่ยสามารถเอาพวกพริกไทยอ่อนอะไรต่างๆหรือ กล้วยไม้ป่าอะไรต่างๆมาเกาะได้ดีมากเลยเพราะว่าเปลือกเขาจะยุ่ยนะครับแต่ว่าเนื้อในเป็นแก่นแข็งมากๆ อายุประมาณ 10 ปีก็เริ่มให้ผลผลิตแล้ว ปัจจุบันแต่ละต้นให้ผลผลิตประมาณ 100-200 กิโลกรัมต่อปี ผลของสมอพิเภกก็เอาไปทำเป็น ยาสมุนไพรนะกลุ่มของตรีผลา ซึ่งได้รับความนิยมมาก ก็เอาไปผสมกับสมอไทยกับมะขามป้อม ปีนี้ที่บริเวณโคนของต้นสมอพิเภกจะมี ต้นกล้าของสมอพิเภกงอกขึ้นทั่วไปหมดเลยนะครับถือว่า ปีนี้ จะได้ต้นพันธุ์จำนวนเยอะมากๆที่เตรียมที่จะเอามาเพาะพันธุ์นะ ในแง่ของการปลูก หรือการทำประกอบอาชีพปลูกต้นไม้เนี่ย เราก็จะ ได้รับ ความสนใจความนิยมเฉพาะไม้ที่มีชื่อ แต่จริงๆแล้วไม้สมอพิเภกเนี่ยนะถึงแม้ว่าไม่ค่อยมีชื่อเท่าไหร่นักนะแต่ผลประโยชน์เขาค่อนข้างจะเยอะมากๆ ลำต้นก็สามารถทำเป็นเนื้อไม้อย่างที่กล่าวมาแล้ว แล้วก็ ถ้าพูดถึงในแง่ของความ ปลูก ในพื้นที่ต่างๆก็ยังมีจำนวนน้อยมากๆสมอพิเภกจึงน่าจะเป็นไม้ตัวหนึ่งที่สามารถเอามาปลูกผสมผสานกับคนที่ชอบปลูกไม้ป่า หรือทำเกษตรผสมผสาน เป็นทางเลือกให้กับ เราในอนาคต การทำการเกษตรการปลูกไม้ป่าแน่นอนมันก็จะมีนะคนที่ แนวเดียวกันชอบทำเหมือนกันเพราะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือตลาดหรือความต้องการถ้าอะไรไม้อะไรที่มีคนปลูกน้อย นะ โอกาสในการที่เราสามารถที่จะได้ผลประโยชน์มากกว่านะครับโอกาสที่เรา สามารถที่จะทำการตลาดก็ง่ายกว่าด้วยนะนี่คือหลักการเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่สนใจนะครับอยากจะหาไม้ป่า มาปลูกเนี่ยก็ขอให้ปลูกให้หลากหลายนะครับแล้วก็พยายามหาไม้ที่ผู้คน ไม่ ค่อยรู้จัก หรือคนที่เขาให้ความสนใจน้อยตรงนั้นมาใช้โดยเฉพาะไม้เหล่านี้มันเป็นไม้ที่เขาเรียกว่าสามารถใช้สอยได้หลากหลายอยู่แล้วไม่ว่าผลประโยชน์ทางสมุนไพรหรือผลประโยชน์ในเรื่องของการทำตัวไม้ทำตัวเรือนทำเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆประกอบกับปัจจุบันนี้นะครับโลกของผู้คนหันมาดูแลสุขภาพมากขึ้นตำรับยาสมุนไพรหรือการใช้ธรรมชาติเนี่ยในการดูแลบำบัดรักษา ร่างกายค่อนข้างที่จะรับความนิยมมากๆสมอพิเภกจึงเป็นพืชหนึ่งที่เราควรอย่ามองข้าม ที่นี่นะฮะก็จะมี เมล็ดพันธุ์นะงอกขึ้นมา ผมก็จะพยายามที่จะเอามาเรียกว่าถอนออกมาชำนะฮะเป็นเมล็ดพันธุ์เป็นต้นพันธุ์เพื่อที่จะมาขยายการปลูกในแปลงที่เหลือเพิ่มเติมด้วยแล้วก็สามารถที่จะแบ่งทำการตลาดให้เพื่อนๆที่สนใจนะต้องการ พันธุ์ของต้นกล้าของสมอพิเภกนะฮะ สำหรับท่านที่สนใจนะต้องการ ต้นกล้าสมอพิเภกตอนนี้เรามีจำนวนประมาณ 3,000 ต้น ท่านใดที่ต้องการต้นกล้า เอาไปปลูกนะก็สามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0983161329 จึงนำเสนอไว้เพื่อเป็นทางเลือกสำหรับเพื่อนๆที่ชอบปลูกไม้ป่าไม้ยืนต้นแล้วก็ปลูกผสมผสาน แล้วก็สามารถที่จะเอามาเป็นร่มเงานะสร้างบรรยากาศสวนป่าของตัวเอง ให้มีความหลากหลายให้มีความได้เปรียบนะฮะในอนาคตเพราะนั้นเราต้องใช้นะครับโอกาสตอนที่ผู้คนยังไม่ได้รู้จักนะสมอพิเภก ตอนนี้ใครเริ่มต้นก่อนคนนั้นก็ได้โอกาสได้เปรียบก่อนนะครับก็ฝากไว้ในเบื้องต้นเพียงเท่านี้แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ